ครับ
เตี้ยค่ะ
นาเตี้ยสวัสดีครับผม ไม่เจอกันนานนะครับโอ้มารอบนี้ตัด
สูตรคำนวณ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เปิดศักราชใหม่
ทรงผมใหม่ ผมนึกว่าไปบวชมา
<laughs> เอามือว่านบ่มือว่าน
จำเกือบไม่ได้
มันผมอยากเหงาอยากน้อยก็เลยอันนั้นนะ
โอ้
ผมอยากเหงาไง
จื้อก็สิบ่ได้เนาะ
เอาไป เล่นน้ำ
โอ้ครับ
เอาง่ายๆไปเล่นน้ำก็เลย เอาแบบง่ายๆเลยนะ
ติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับเนาะโทรศัพท์เป็นอะไรครับทำไมติดต่อไม่ได้เลยครับผม
ไอ้เวลาชาร์จแบตอะผมสิปิดเครื่องไว้
อื
มันสิเต็มเร็วนะ คืออย่างตอนนั้นก็
ม
ปิดเครื่องไว้ก็ปกติเก่าเมื่อเก่านะ
ครับ
เขาว่าอันคำนวณเดี๋ยวนี้
กี่งวดแล้วครับเข้ามาเนี่ยครับผม
ก็สามงวดบางหนึ่ง
ว้าว
อืม
งวดหลังไปนั่นเนาะงวด97
ครับ
มากใส่ยังคักไอ้97บ่เป็น79ใส่ตัวเดียวเขารอื
อ ม
ขายเขาเท่าไหร่ล่ะ โอ้ขายเขา บ่แม่นนั่น14 15สอบบ่
ขายข้าวซื้อเลขนี่
ซื้อตารางซื้อแตะ97ลาง มันไปออกบนบัดนี้
เออ
ก็เลยไปพลาดบัดงวด85ต่อมาก็ จัดแม่หมอซั่นดอกหมู่ขี่รถมอไซค์มา
อืม
ก่อนสิไปขับรถ
อืม
ก็ให้85 86มันก็ออก85 86อยู่เขาก็ส่งมาให้
อืม
แต่ว่าไอ้85นี่ เขาสิเขียน58ก่อน
ครับ
58บอกกลับ84ซะ
<laughs>
<laughs> คนกลับเขาเขียนผิดนะครับ ว่าคนหนึ่งก็ซื้อไว้89เขาเลยไปเล่นแต่ตัวอื่น ตัวอื่นก็บ่ถือดอกแต่ว่า89มันซื้อบ่ได้
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ โอ้ยช่วงนี้มันไหลแล้วเด้ช่วงนี้
มันไหลยังไงครับ
แต่ว่าเลขมันไหลมาเรื่อยๆแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดเข้า
เริ่ม
อืม
นี่มันจะเข้าติดๆเลย
เข้าไปเลย มันสิเลี่ยงกันบางครั้งแต่ช่วงว่างนั้นมันก็สิอาจสิหลุด บางมันก็เรื่องธรรมชาติ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ความมั่นใจมันสูงนะ หมู่พวกก็สูง
โอ้ มั่นใจว่าจะถูกเนี่ยสูงเลย
เดี๋ยวนี้ ครับ ก็มีคนมาขอกินเบียร์นำอยู่นั่นแหล้วปีใหม่ใครอยู่ดอกซั่นได้มีเงินมีแล้วเงินขายข้าวซั่นดอก
บ้า <laughs>
เพราะยังว่าตื้อเพราะว่า มันก็พลาดไปมันบ่แม่นพลาดดอกมัน ไปจั่งใดล่ะเนาะ คือจั่ง97คือจั่ง85จั่งซี้
ครับ
89เนี่ย
อืม
มันก็จำเป็น ซื้อบ่ได้จั่งซี้นะ89แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ทำคิดว่า ใกล้มื้อนี้ บ่พลาดครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งที่ว่างสิมักว่างมักล่างบนให้ได้เลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ไปครับ
ก็คือว่าเข้ามาติดติดกันเนี่ย3 งวดแล้ว
ครับ
งวดนี้งวดที่สี่ใช่ไหมครับ
งวดที่สี่
โอ
เขาเจ้าก็ว่าถูกเลขบ่ได้ผู้เฒ่าก็ว่าโอ้ดีใจแล้วบินเลขยังบ่ทันได้ที่เพิ่งวางอยู่แถวในบุญแถวนี้
้ <laughs>
โอ้เขานั่นอยู่
เป็นยังไงครับรอบนี้ได้ฝันไหมครับผมก่อนที่จะ ดูตัวเลข
ฝันดีบ่
ฝันไหมฮะ
งวดนี้บ่
ครับผม
งวดนี้ก็ ฝันอยู่คิดว่า
อืม
น่าสิแม่น แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้กล้าฟันธงปานใดรอทำเลขก่อน
ครับ ฝันว่ายังไงครับนาเตี้ยครับ
ฝันเห็นอันไก่เห็นหยังนี่แหละครับ เห็นพวกไก่พวกหยังผมคิดว่า คันไก่น่าสิติดเก้า อันเลขฝันซื่อๆมันก็
อืม
ยังบ่ทันปานใดดอก
โอ้
สูตรคำนวณได้แล้วบ่
สูตรคำนวณยังบ่ทันเฮ็ดเลยผมยังว่ายังช้ำใจอยู่
เอาเฮ็ดแบบสดๆโลดเป็นหยังนี่ เอาคำนวณเบิ่งว่ามันสิได้วิ่งตัวใด
อ่า
<laughs> มันสิบ่ฟ้าวเกินไปบ่ครับ
เอาโลดเถอะค่ะ
เอาแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆครับผม เอาแบบยังไม่100% ให้ FC
เอาสูตรเต็มนะแม้ว่าท่านคัด
ให้ดูก่อน
เอาสูตรเต็มก่อนก็ได้
เอาสูตรเต็มสูตรยาวๆ
แม่น
ครับ
มันสิไปเลขวิ่งติบาดมันสิหลายตัว
บ่เป็นหยังค่ะเฮามาคัดเอา
อืม
เฮาก็มาย้ำโค้งสุดท้ายเอาสำหรับเวลาเฮา
มัน
มันต้องวันใดก็เลขออก
คัดออกมาจั่งซี้นะ
วันใด
วันที่17ครับ
วันที่ 17วันพุธ
วันพุธบ่
ที่วันพุธติ
ครับ
วันพุธ
นะ
มันก็ยังบ่ทันได้มั่นใจปานใดนะ
ครับ
ผมก็เลย ยังบ่ทันได้
นี่นะครับหาตัวช่วยแล้วครับทีนี้
กล้าปานใด มันต้องจั่งซี้เดะครับเพราะว่ามันบ่ได้คำนวณไว้ครับ มันบ่ได้คำนวณไว้
อ
อืมื
ม
เอาคำนวณสดๆเลย
มันก็บ่ ตามที่จริงมันมีหลายอย่างประกอบกันนะครับเพราะว่าไอ้นี่ก็ มันก็สิบ่ติด4ติดหยังคือเก่าหั่นบ่แต่ว่า ผมยังบ่ทันมั่นใจดอกครับ
อืม
เพราะว่าวันพุธนี่ ผมต้องเบิ่งอันอีกอันหนึ่งซะก่อนจั่งซี้นะ
โอ้ก็คือว่า
รอก่อน
ยังไม่มั่นใจนะครับ
ยังบ่ทันมั่นใจบ่ทันกล้า
เอา วันนี้ก็ขอเป็นเลขมัก
เอาความฝันก็ได้
ความฝันก็ได้ครับ
ความฝันก็เลขนี่คิดว่าเป็นเก้า
ตีความฝัน
9 ใช่ไหมครับ
เพราะว่าฝันเห็นไก่นี่ฝันเห็นไก่นี่แต่ก่อนผมเคยเว้าไว้เดะเนาะ
ครับ
ฝันเห็นไก่เป็นเก้ามันก็ติดเก้าอยู่
วิ่ง 9เลยใช่ไหมครับ
จำได้ ครับ ติดเก้าจั่งซี้
อืม
นะครับ คันเก้าก็สิมีแต่91 93อันนี้เล่นๆไปซื่อๆนี่
ครับ
แต่ว่าเลขรวมกันซุมนี้ผมต้องรอก่อนเดะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมบ่กล้าเว้าไปนะเพราะว่าย้านพลาดจั่งซี้นะ
โอ้ เอาแบบชัวร์ๆเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้คือเป็นเลขอะไรครับอันนี้
อันนี้เลขความฝัน
ความฝันไปก่อนเนาะ
ครับ
เอาให้จับนี่
9193
จับนิ่งๆไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะโอเคจ้ะ เป็นความฝันฝันจังใดก็ค่ะทวนอีกรอบก็ได้
ฝันเห็นไก่ครับ ไก่ตีเนี่ยไก่หยังนี่ล่ะไก่
ไก่เก้า
ฮัลโหลค่ะ
ฝันเห็นแต่ไก่นี่บ่ค่ะ
ครับ งวดบางหนึ่งนั่นเนาะ งวดบางหนึ่งนั่น <coughs> ฝันพ่อหมอหนึ่งกันเก่าละของผู้เฒ่ากันละ
ครับ
มันเคยหมานเด้ เป็นเลขหมานไปตัดผมเมื่อวานนี่ตัดล่างออกกันน่าวะสนุก
อืม
ฝันพ่อ งวดนั้น เห็นเลขอยู่หมอหนึ่ง98แล้วก็ไปซื้อบ่ได้ขายเขาซื้อ13กระสอบ ซื้อบ่ได้เราก็มาซื้อ97แทนก็
<laughs>
ออก98 97 บานงวดบางหนึ่งเด่น
ครับ
งวดที่ออกบางหนึ่งฝันพ่อหมอหนึ่งคือเขา
เออ
ฝันพ่อหมอหนึ่งคือเขาเลขประจำหมอหนึ่งคือ98ได้วะ ออกอีหลีแล้ว89เพราะว่าอันนี้
อืม งวดนี้ งวดนี้ฝันเห็นไก่
ฝันเห็นไก่ เลขคำนวณบ่คำนวณผมบ่กล้าฟันธงดอกเพราะว่า
ครับ
มันคำนวณว่าทันใดมันมีหลายอย่างร่วมกัน
9193ค่ะ
บอกง่ายๆว่าหลายอาจารย์ร่วมกันนะ
อืม ครับครับ
หลายอาจารย์มาร่วมกัน
เอาหลายๆสูตรมารวมกัน
หลายๆสูตรมาร่วมกันเรามาไล่
เซียนเตี้ยนัดให้มา วันไหนครับผม จะได้มาตามให้ FC ครับผมเลขออกวันที่17จะให้พวกผมมาวันไหน
เอาวันที่11 เอาวันที่11ขึ้น
หลังจากวันที่11
11ขึ้นเราก็นัดวางมื้อใดสิมาสายตอนใดสินะ
ครับผมได้ครับ เอาเป็นวันที่12เนาะ
12ช่วงเช้าช่วงแลงผมจะรอถ่ายเวลาพร้อมนะหาเที่ยวผมไปหาปลา
โอ
อื
บางครั้งผม้ไปหาปลาจังซี่นะ
มค่ะ
12ช่วงไหนทีมงานจะมาได้ช่วงไหน
มาซ้ำ เดี๋ยวสิโทรหาอีกเที่ยหนึ่งโทรติดอยู่ดอกเนาะ
โทรลงหน้าก่อน
ครับ
ค่ะโทร
โทรยามแลงนะครับ ประมาณสัก
เดี๋ยวสิโทรแจ้งอีกรอบหนึ่งเพื่อ
5 โมงแลงขึ้นนะผมก็สิอยู่นี่พอดี
อืม
ครับ
คันโทร
ครับอันนี้ก็ต่องวดไปก่อนนะครับผมสำหรับแนวทางเซียนเตี้ยนะครับเอาเป็นเลขความฝันไว้ก่อนเนาะเดี๋ยววันที่12นะฮะเดี๋ยวทางแอดมินก็จะมาตามแนวทางตัวเลขสูตรคำนวณของเซียนเตี้ยให้รับชมอีกสัก
98
รอบนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ
งวด97
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมแนวทางของ
เลขวิ่งแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันเป็นเลขวิ่งผมเลยนี่
เซียนเตี้ยนะครับผมงวดประจำวันที่ 17 มกราคม
เพราะว่าเลขวิ่งผมอยู่ให้สองตัวมาตัว
2567 นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ผมบ่กล้าเฮ็ดจังซี่นะ